สวัสดีและอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เราจะพาไปยุโรปโรบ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 นะคะ เดี๋ยวมาพบกันเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้วาก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ ประตูที่ 4 สายการบินอิทิฮัดนะคะ เราจะเดินเข้าไปค่ะ ไปเช็คอิน เดี๋ยวจะเดินทางไป อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปแถว G นะคะ เพื่อไปโหลดกระเป๋า ก็จะมีกระเป๋าโหลดได้ 30 กิโลค่ะ เพื่อ โหลดใต้ท้องเครื่องนะคะ แต่ว่า อีก 7 กิโลสามารถแบกขึ้นเครื่องได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าสายการบินอิทิฮัดเนี่ยต่างกับสายการบินอื่นยังไง หลังจากเราโหลดกระเป๋าผ่านทุกอย่างผ่านตม.เช็คตรวจอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้ามาด้านในนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Duty Free ของ King Power นะคะ จะเดินไปที่ G4 ค่ะ เพื่อไปขึ้นเครื่องค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลา boarding time แล้วค่ะ ไปเจอกันบนเครื่องเลย ตอนนี้เราก็เดินผ่านโซน Business Class ของสายการบิน Etihad นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราอยู่บนเครื่องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะออกจากสนามบินสุวรรณภูมิไปสู่กรุงอาบูดาบีค่ะ
The metal clip into the buckle. To adjust, pull on the strap.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทาน Chicken with Rice นะคะ ในเวลา สามทุ่มครึ่ง หิวมากๆ 6 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินอาบูดาบีแล้วค่ะ เวลาที่ประเทศไทยก็ประมาณตี 2 เดี๋ยวเราจะมารอเครื่องที่อาบูดาบีค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่ห้องละหมาดที่สนามบินอาบูดาบีนะคะ มาละหมาดกันก่อน ที่นี่นะคะ อาหารฮาลาลทุกอย่างก็สามารถทานได้เลย เลือกร้านเบอร์เกอร์คิงก็ได้นะคะ ไปกินกันเลย เราก็จะพักเครื่องที่อาบูดาบีอยู่ 3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากละหมาดทานอาหารเสร็จแล้วก็สามารถมาเดินช้อปปิ้งที่นี่ได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมขึ้นเครื่องกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกจากสนามบินอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วค่ะ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าสู่เมืองมิลานประเทศอิตาลีค่ะ จากนั้นเราก็นอนหลับต่อไปอีก 3 ชั่วโมงได้ค่ะ ตื่นแล้วค่ะ หนาวมาก ตอนนี้แบบในนี้คือหนาวแบบสุดๆผ้าห่ม2ผืน แล้วก็เขากำลังเสิร์ฟอาหารค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึง มิลานแล้ว มื้อนี้บนเครื่องค่ะ อร่อยมากเลยว่ารู้สึกว่าแบบอยากทานอีก โดยเฉพาะไส้กรอก 2 ชิ้นข้างหน้านี้ค่ะ อาหารมื้อนี้นะคะ สุดยอด อร่อย เป็นยังไงคะพี่นา
มีกระบาบด้วยค่ะ
นี่เลย
คล้ายๆกับบาฟ
คล้ายๆกับบาฟที่น้าบอก
แต่ไม่มีชาวาม่านะคะ
ก็จะมีออมเล็ต
ใช่
แล้วก็มีไส้กรอกเนื้อแล้วก็มันบด
เอาง่ายๆว่า ไส้กรอกเนื้อนะคะ แล้วก็ ไข่เจียวป่ะคะไม่ใช่
ออมเล็ต
ไข่เจียวบ้านเราเลยค่ะ
ทานอาหารเสร็จดูการ์ตูนสักแป๊บก็จะถึงสนามบินพอดีค่ะ ขณะนี้เราก็ ถึงมิลานแล้วนะคะ กำลังจะเดินออกไปเอากระเป๋าต้องรีบคว้าเสื้อมาใส่ก่อนหนาวมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไปแปลงร่างเปลี่ยนชุดสักครู่นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ หลังจากที่ออกจากสนามบินไปแต่งตัวมานะคะ หนาวมาก อากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ 3 องศา เราก็ถึงแล้วค่ะ เซนต์แอมโบรจิโอนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์เก่าแก่ค่ะ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็เดินเข้ามาข้างใน ลักษณะก็จะคล้ายๆมัสยิดกุยเซะบ้านเรานะคะ หนาวมากเลย นี่ค่ะก็จะเป็นเสียงตีฆ้องแล้ว ตีฆ้องหรือตีระฆังไม่แน่ใจเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ ทำทางอยู่ค่ะ ต่อไปเราก็จะมุ่งหน้าสู่มหาวิหารดูโอโมค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นทางเดินเพื่อมุ่งหน้าสู่มหาวิหารดูโอโมนะคะ ก็เราก็เดินดูบรรยากาศรอบๆไปเรื่อยๆค่ะ บริเวณพื้นเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีรางของรถไฟด้วยค่ะ ก็สวยงามนะคะบ้านเมืองเขาเพราะว่ามันเป็นศิลปะแบบเก่านะคะ ระหว่างทางก็สามารถรับชมสิ่งที่น่าสนใจได้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมต่างๆ แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า รวมถึงเครื่องสำอางค่ะ ก็จะมีให้ได้ชมไปตลอดทางเลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมเสพศิลป์อะไรแบบนี้ก็แนะนำว่าต้องมาดูที่อิตาลีนะคะ คนที่นี่ก็จะเดินดูดบุหรี่กันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหนาวมากหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เรียกว่าหนาวควันออกปากได้เลย ก็จะได้เห็นมหาวิหารดูโอโมไกลๆนั่นละค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ก็เป็นทางเดินที่จะมาถึงหน้าวิหารนะคะ ข้างหน้านี้ก็เป็นมหาวิหารดูโอโมค่ะ สวยไหมคะ เป็นศิลปะโกธิกนะคะ สร้างมา 400 กว่าปีแล้ว ก็สวยงามมากนะคะ สมคำร่ำลือเลย ด้านหน้าคือดูโอโมนะคะ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นวิกตอริโอเอมานูเอลนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าที่ จะมีแบรนด์เนมหลากหลายเลยค่ะ เป็นร้านๆ เป็นช็อปๆเลยอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกซื้อได้เลย เขาก็จะมีอย่าง Chanel นะคะ ก็จะเป็น Chanel ร้านที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องหนัง แล้วก็จะเป็น Chanel ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอาง นี่เนาะ และที่สวนแห่งนี้ใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้าวิคตอริโอ เอมานูเอลค่ะ ก็จะมีรูปปั้นตั้งตระหง่านอยู่นะคะ ซึ่งก็คือรูปปั้นของลีโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเอง เป็นผู้ที่เราน่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเขามาตั้งแต่สมัยเราเด็กๆแล้วนะคะ คนนี้ก็คือจะเป็นผู้ที่อยู่ในยุคแห่งการฟื้นฟูศิลปวิทยาขั้นสูงนะคะของอิตาลี เขาก็เป็นชาวอิตาลีด้วยนั่นเองค่ะ นี่ค่ะรูปปั้นของเขาก็จะตั้งตระหง่านอยู่นะคะ บ้านเมืองของเขาก็จะน่ารักประมาณนี้เลย แล้วเราก็ยังสามารถเห็นรางรถไฟนี่ค่ะ อยู่บนถนนเลย เขาก็วิ่งรวมกันกับรถยนต์นี่แหละค่ะ ซ้ายมือด้านหน้าจะเป็นตึกสตาร์บัค บันไดลงไปก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ สาธารณะ ที่นี่ก็จะไม่มีใครใส่แมสแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น Hard Rock Cafe แล้วก็เป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เราก็เดินมาถึงร้านบาร์เจลา เทเรียนะคะ นี่ก็จะเป็นคาเฟ่เหมือนกัน ใช่ จะเข้าไปทานในร้านนี้ค่ะ บาร์คาเฟเทเรีย ไม่เป็นไรว่าอยากกิน อันนี้เป็นร้านที่อยากจะเข้ามาทานตั้งแต่เห็นแวบแรกแล้วนะคะ โอเค นี่ค่ะ เราไปซื้อมาแล้วก็ประมาณ 5-6 ยูโรเนาะ ก็จะมี hot chocolate นะคะ แบบข้นๆ มีหนืดๆ นี่ขึ้นมาเลย แล้วก็มีโดนัทด้วย
อร่อยไหมคะ
ก็อร่อย
เหมือน
ช็อกโกแลตน่ะอร่อย แต่ว่าแป้งมันแข็งไปนิดนึง
เหมือนบ้านเราไหม
ไม่เหมือน รู้สึกว่าบ้านเราอร่อยกว่า
อ๋อ
เราเข้ามานั่งหลบหนาวค่ะ
ค่ะ
หนาวมาก
ที่นี่มันหนาวมันก็เลยอาจจะแข็งบ้างมั้ง
ใช่ค่ะ แข็งไปหมดเลยค่ะมือก็แข็ง
บ้านเรามันเป็นเมืองร้อนเนาะ พอเมืองร้อนปุ๊บแบบว่าแป้งมันก็จะนุ่มหน่อย
อืม ใช่ แต่ถูกดีค่ะ ไม่แพง ร้านนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
เสื้อผ้าก็ไม่แพงนะ
เสื้อผ้าก็ไม่แพงค่ะ
เสื้อโค้ทเมื่อกี้ก็ถามดูก็เขาก็เซลล์หลายอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ก็มีช็อกโกแลตร้อนแบบข้นๆเลย แล้วก็มีโดนัทนะคะ ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตเขานะคะ ก็จะแบบข้นๆแบบนี้หนืดๆ แล้วก็แบบหวานมาก แล้วก็เหนียวมากเหมือนไม่ได้ผสมน้ำเลย แต่ก็เข้มข้นดีค่ะ อร่อย นี่เหมือนที่เคยกินมาเลย
อืมจริงเปล่าน่ะ
ใครมามิลานก็ลองได้นะคะ
ยินดีค่ะ
ที่นี่ก็จะมีแบงก้าเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีสวิตรีด้วย นี่ค่ะ แบงก้า รอบๆดูโอโมก็จะมีเป็นพวกแบบเหมือน น่าจะเป็นบริษัทประกันไหมคะ Assicurazione เนาะ แล้วก็ จะเป็นแบงก้าเนี่ยเยอะ ร้านนี้ก็จะมีบาร์ดูโอโมนะคะ จะอยู่ตรง ดูโอโมเลย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีมิลาน Open Tour ด้วย ร้านนี้ก็จะมีคนเข้าออกเยอะมาก มีทานริม ส่วนใหญ่ที่นี่จะทานริมข้างนอกนะคะ ริมฟุตบาท แล้วก็จะมีด้านในด้วย เราเจอร้านไอติมแล้วค่ะ มีช็อกโกแลตด้วย ตอนนี้เราจะมาลองเจลาโต้ที่ร้านอมอริโน่นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ร้านอื่นเขาไม่ขายเนาะ แต่ว่าร้านนี้เขาขายเพราะว่าเขาบอกว่าหนาวมาก นี่เลย เดี๋ยวจะลองสั่งได้3รส ค่ะ มาเป็นเจลาโต้ชื่อดังค่ะ ค่ะ เขาจะเปลี่ยนไซส์ของตัวที่ตักไอศครีมนะคะ ทุกครั้งเลยเวลาจะตักค่ะ ได้มาแล้วค่ะ หนาวก็หนาวจะกินก็จะกิน อันนี้ก็จะมีรสพิตาชิโอ mango and blackcurrant ค่ะ นี่เลย อันนี้ก็จะชื่อว่าพิโคโลราคาอยู่ที่ 4.2 ยูโรนะคะ หนาวมากแต่ก็กิน เพราะว่าเจลาโต้ที่นี่อร่อยแน่นอน อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ รสอะไรอร่อยสุดคะ พิตาชิโอเนาะพี่อ้อย กินไอศครีมหน้าวิหารดูโอโม ทานไอศครีมเจลาโต้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทานอาหารกลางวันต่อค่ะ เป็นอาหารอิตาเลียนแท้เลยนะคะ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านชื่อดังมากเลย แต่ว่าทำไมโต๊ะโล่งขนาดนี้ อ๋อเขาไปกันหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้เข้ามาคือแบบคนเยอะมากเลย ชื่อร้านอะไรยังไม่ได้ดูเลยค่ะ ความคนเยอะ อันนี้ชื่อร้านออสเตเรียเบลล่า คองคอเดียนะคะ ก็รสชาติแบบพื้นเมืองอิตาเลียนแท้เลยค่ะ จะออกจืดๆนิดนึง แต่ว่าคนมาแบบทานเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ออกไปกันแล้ว อันนี้ขนมปังทานกับชีสนี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเพนเน่ค่ะ ขนมปังอะไรคะเนี่ย
ขนมปังที่กินกับชีสนะคะมันจะอร่อย
นุ่มๆเนาะ
นุ่มๆนุ่มๆใช่ใช่ค่ะกินกับชีสอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ โอเค ค่ะ ขนมปังนะคะ ถ้าเกิดกินเปล่าๆเนี่ย มันก็จะ แบบนุ่มๆนิ่มๆแบบเราบอกไม่ถูกแต่มันไม่เหมือนพิซซ่าบ้านเรา แต่ว่าถ้ากินกับชีสนะมันจะอร่อยมากเลยค่ะ กำลังรีวิว นะคะ
อืม
อร่อยมาก
ทำไมอ่ะ ไม่เอาหรอกของคนนี้ไปถ่ายให้พี่น้องเด็
เป็นเส้นเพนเน่นะคะ แล้วก็โรยชีสกินเหมือนกัน
ตอนนี้เขากำลังยืนอยู่
เส้นเขาก็จะหนึบๆค่ะ คุณนุช อร่อยไหมคะ เส้นเพนเน่
พี่น้องแต่แบบว่าเขาจะเป็นอย่างนี้นะ
ทานโชว์สิคะ
ดูดิ
นี่เดี๋ยวขอซอสมะเขือเทศกับซอสพริกมาแล้วค่ะ เพนเน่ค่ะ
นี่นะคะ
เวลาใส่ซอสมะเขือเทศอร่อยมาก
ชิมก่อนนะ ไวน์นะไวน์ขาวไวน์ขาว
อร่อย
อกไก่
อันนี้เป็นอกไก่ซอสมะนาว ทานคลีนนะคะ
จานนี้คืออกไก่นุ่มซอสมะนาวนะคะ
อร่อยไหมคะ
ใช้ได้ค่ะใช้ได้ก็จะมีแบบคลีนเหมือนอาหารคลีนนะคะ
ค่ะ
จะจืดๆไม่ทานเผ็ดยิ่งอร่อยค่ะ
ค่ะ
ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ เป็นพายแอปริคอตค่ะ เดี๋ยวนะคะจะชิมรสชาติกันนะคะ
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ
ลองชิมหน่อย
ชิมหน่อยพายแอปริคอต
เนื้อพายเป็นยังไงคะพี่แหวว
เนื้อพายเหรอคะอ๋อนุ่มค่ะนุ่ม อืมอร่อยค่ะ
หวานนะพี่ขอดหวาน
อร่อยใช่ใช่อันเนี้ยรสชาติดีเลยล่ะค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ
รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วเราก็จะไปละหมาดต่อค่ะที่มัสยิด ตรงนี้เป็นมัสยิดนะคะ ใจกลางเมืองมิลานเลย แล้วก็หลังประตูเหล็กนั้นไปก็จะเป็นกูโบสด้วยค่ะ ทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปละหมาดในนี้ มัสยิดเขาก็จะเป็นชั้นเดียวนะคะ ด้านในก็จะประมาณนี้เลย ก็จะแยกโซนชายหญิงออกอย่างชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราละหมาดเสร็จเราก็จะเดินทางท่องเที่ยวต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะ บริเวณทะเลสาบเลคโคโมค่ะ ก็มันจะมีวิหารอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูค่ะว่าจะสวยแค่ไหน ลมแรงมากค่ะ ทั้งหนาวทั้งลมเลยสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวก็เดินไปทางนี้ต่อนะคะ แล้วเราไปไหนต่อคะคุณแหววคะ
เลคโคโมค่ะ
อ๋อ
ทะเลสาบนะคะ
เป็นสถานที่สวยที่สุดในอิตาลีใช่ไหมคะ ซึ่งระหว่างทางที่เราเดินไปทะเลสาบนะคะ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะสองข้างทางเนี่ยจะเป็นร้านช้อปปิ้ง อากาศดีมากเลยค่ะ หนาวมาก นี่นะคะพี่ผัดไทยของเราสวยไหมคะ
สวยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปทะเลสาบ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศค่ะ ระหว่างทางเดินไปทะเลสาบยามค่ำคืนเนาะก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ จะมีไฟอันนี้ก็จะเห็นเรือวิ่งอยู่ในทะเลสาบนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราไม่สามารถจะล่องทะเลสาบได้ค่ะ อันนี้เป็นเมืองท่านะคะ โคโมจะเป็นรูปตัววาย เนี่ย จริงๆเรานั่งเรือข้ามฟากไปได้แต่มันใช้เวลา1 ชั่วโมง ใช่ค่ะ ทะเลสาบเขาจะเป็นรูปตัววาย
หลังจากที่เราถ่ายรูปเล่นริมทะเลสาบเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินกลับเข้ามาทางเดิมที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็มาชื่นชมบรรยากาศต่อ นี่ค่ะขอบบริเวณนี้เขาก็จะมีเหมือนเป็นร้านแบบ bar and restaurant อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นประติมากรรมแบบเก่าแก่เลยที่ว่าเขาก็ยังคงรักษาไว้อยู่ค่ะ
หลังจากดื่มด่ำบรรยากาศยามค่ำคืนเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะเดินไปขึ้นรถเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารค่ำค่ะ
ถึงแล้วค่ะร้านอาหารของเรา วานิยามจานนี้ว่าปอเปี๊ยะชีสค่ะ
ทำไมไปงั้นล่ะเบ็ดหมดแล้วแบตหมดแล้ว
ก็อร่อยนะคะ เหมือนปอเปี๊ยะชีสเลย อร่อยอร่อย
รสชาติจะยังไงอะคะรสชาติ
เค็มๆนัวๆมีกลิ่นเครื่องเทศนิดนึง
โอเคนะคะ เข้ากันดีกับผักที่เขาให้มา
ผักเป็นผักอะไรคะ
เป็นผักเหมือนผักสลัดบ้านเราอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นสลัดค่ะ ข้างบนจะเป็นแป้งกรอบๆ แล้วก็จะราดน้ำสลัดเหมือน
สลัดค่ะ
อันนี้คือสลัด
spearmint อะไรมันจะสดชื่น fresh ๆนิดนึงอะค่ะ
น้ำสลัดเป็นไงบ้างคะ
มีออกรสเปรี้ยวๆอะค่ะ อร่อยดีค่ะ
ใช่ไหม
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน
โอเค
เรามา รับประทานอาหารแบบดินเนอร์นะคะ ก็คือสไตล์โมร็อกโกเป็นบริยานี เป็นเนื้อแกะนะคะ ลองไหมลองไหม
ลองค่ะลอง
เนี่ยนี่คือบริยานีก็เหมือนข้าวหมก ถ้าประเทศไทยก็คือข้าวหมกอะค่ะ เป็นข้าวหมกสีเหลือง
เก่งเก่งกว่ากันคนนี้
โอเคค่ะ
โอเคเหรอคะแล้วรสชาติ
เนื้อแพะอร่อย
ข้าวอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ข้าวลองชิมยังคะ
เป็นบิรยานี ใช่บิรยานี ใช่ค่ะ
จานนี้เป็นของหวานปิดท้ายค่ะ
นะคะ จะเป็นขนมหวานของเขาอยู่ในคอร์ส อร่อยมากค่ะ บานอฟฟี่ รัสมาลายสักอย่าง อันนี้คือคนอาหรับเขาบอกมาค่ะ มันจะเหมือนแบบว่าข้าวเหนียวเอาไปปั่น แล้วก็ซอสข้างบนก็จะหวานหวานหอมๆโรยด้วยถั่วพิสตาชิโอ คนอาหรับเขาจะชอบโมร็อกโกเขาจะชอบกินถั่วพิสตาชิโอ อร่อยค่ะ
หนังท้องเริ่มตึง หนังตาก็เริ่มหย่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปที่พักกันดีกว่า
นี่ก็จะเป็นโรงแรม Hotel Cruise ที่เราจะพักที่โคโมเลกในวันนี้นะคะ 223 ค่ะ
เป็นห้องแรมนะคะทุกคนตอนนี้โรงแรมเพราะว่า
เปิดประตูเข้ามา โรงแรมหรูมาก ถือว่าหรูนะคะ
ถือว่าดีเลยแหละวันนี้
ถือว่าดีมากเลย
ถือว่าดีมากนะคะ
มี slipper ให้ด้วยนะคะ บางที่ก็จะไม่มี
ค่ะ อุ่นมากเลยค่ะ
อุ่นมาก
มองไม่อะไร
นี่เลย นี่ก็ในห้องนะคะ เป็นแบบนี้เลย สำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ